น้องเฟิร์สเป็นสเปคไหมฮะ
สเปคครับผมรู้สึกว่าคุณเฟิร์สเหมือนค่อนข้างที่จะแบบ เข้ากับผมได้มีความแบบกวนตีนขี้เล่นสามารถแบบ อยากหยอดมุกกันได้ครับ
สุขุมนุ่มลึกสุขุมนุ่มลึก มีรอยยิ้มเบาๆยิ้มเบาๆก็น่ารักดีนะ ก็ยืนตรงนี้ดู character นี่ก็ดูเป็นผู้ชาย
มีไม่กี่คนแล้วฮะที่มารายการเราแล้วยืนอย่างเงี้ย
ดู
เก่งๆอ่ะ
ชิล
คนเรายืนอย่างนี้ก็ได้แต่ มันไม่ดูธรรมชาติอ่ะ
เก่งมัน
มันดูอย่างแค่มือเนี่ยอะไรดีวะ มือเอาไปไว้
เขิน
เริ่มออกมาแล้ว
ขนาดปล่อยมือยังเก่งเลย
ใช่ไหมเหมือนไม่ใช่ท่าธรรมชาติ
เหมือนเขาพร้อมจะแบบ พร้อมไปนะ เอาไง
ขอบวกนะเว้ย
อันนี้คืออะไร
แม่เขาใส่ส้นสูงไปเที่ยวทองหล่อมันก็ต้องมีคลาสหน่อย
ก็ยังแม่ต่อเหรอ
โอ้แม่วัยรุ่นมากแม่เที่ยวทองหล่อ
แม่แซ่บแม่แซ่บเหมือนเธอสวยเหมือนเธอเลย เธอก็เคยเจอแม่เขาไม่ใช่เหรอ
ไม่อ่ะไม่เคยตัวเองจำผิดแล้ว พอเลยไม่เอาอ่ะ
เธออย่ามานี่ก่อนไปทะเลด้วยกัน
มีความสุขเขาโกรธอยู่นะ ต้องทำไงเวลาเขาโกรธอ่ะ
หอมจริงด้วยอ่ะ
น้องเฟิร์สเป็นสเปคไหมฮะ
สเปคครับผมรู้สึกว่าคุณเฟิร์สเหมือนค่อนข้างที่จะแบบ เข้ากับผมได้มีความแบบกวนตีนขี้เล่นสามารถแบบ อยากหยอดมุกกันได้ครับ
มันเป็นภาษาที่เราคุยกันได้
โทษนะฮะ
ครับผม
คุณเป็นชายหนุ่มคนแรกในรายการผมที่บอกสาวโสดว่ากวนตีนนะ
ครับ
อย่าโสดเด็ดขาดเลยนะ อย่าโสดนะ โสดนานหรือยังครับ
โสดมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับผม
ปีหนึ่งแล้ว
ครับ
นะฮะกับสาวโสดของเราสเปคเลยไหมคนนี้
สเปคครับเพราะเขามีความแบบขี้เล่นครับผม ครับ
ขี้เล่นนะ
ขี้เล่นขี้เล่นไม่มีกวนตีนครับ
ไม่มีแล้วนะ อะไรทำให้คุณชมผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อให้เขาสนใจคุณด้วยคำว่ากวนตีนฮะ
ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ เขาก็น่าจะแบบเป็นคนแบบนั้นจริงๆสามารถที่จะเข้ากับผมได้อะไรเงี้ยครับ
ก็ยังคงย้ำว่าเขาน่าจะเป็นคนแบบนั้นจริง
ดูเป็นคนขี้เล่นไม่ได้กวนตีน
ดูเป็นคนขี้เล่น
ใช่ครับ
กับท่าทางของคุณ
ครับผม
อันนี้คือเป็นเรื่องปกติเลยไหม
หมายถึงเวลาแบบยืนใช่ไหมครับ คือผมแบบเก่งไงพี่แบบ เหมือนเวลายืนมันยืนนานใช่ป่ะพี่แล้วแบบพวกพี่กูรูก็
มอง
ก็แบบพูดนานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
มันมีเส้นอยู่นะ พูดนานพูดมากเขาอยู่เส้นไหน
พูดนานพูดนาน
พูดนานโอเคน้องเขาไม่ได้ว่าน้องเขาไม่ได้ว่านะฮะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดรายการออกไปแล้วมีผู้หญิงมากมายสนใจในตัวเราแล้ว DM เข้ามาทำไงอ่ะ
ก็ชอบครับผมก็เลือกตอบเลือกตอบเลือกตอบ
นะฮะใครสนใจเขาฮะเข้าไปที่ Facebook รู้ไหมใครโสดนะฮะเปิดวาร์ปหนุ่มโสดไปเลย
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD